สวัสดีครับ พบกับช่อง PraTo Share ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันก่อนรับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนการตั้งค่าเนื้อหาล่อแหลมในระบบปฏิบัติการ iOS หรือเครื่อง iPhone ของเรานะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปวิธีการตั้งค่าไปก็เป็นเครื่องที่เป็น Android นะครับ ซึ่ง iPhone เนี่ยมันไม่มีเมนูให้เปลี่ยนการตั้งค่าเหมือนตัว Android นะครับ หน้าเนื้อหาที่คุณเห็นนะครับมันไม่มีหัวข้อให้เราติ๊กเพื่อเปิดให้เราสามารถดูเนื้อหาล่อแหลมได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนการตั้งค่าสำหรับ iPhone กันเลยสำหรับ iPhone นะวิธีการเปลี่ยนการตั้งค่านะครับ มันต้องเปลี่ยนผ่านเว็บเบราว์เซอร์ ถ้าใครใช้ตัวคอมมีคอมพิวเตอร์ พี ซี อยู่ก็ให้เข้าสู่ระบบผ่าน พี ซี ก็ทำตามวิธีต่อไปนี้ได้ หรือไม่ถ้าใครจะใช้ iPhone ทำเลยก็ทำตามได้เลย เดี๋ยวผมไปเริ่มวิธีการเปลี่ยนการตั้งค่าเลยครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์เราก็คือตัวตัว iOS ก็เป็นของ Safari ก็เข้ามาที่ Safari เราก็ป้อนเว็บไซต์ไปเลย ให้เราเข้า Twitter ผ่านเบราว์เซอร์แทน เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ พิมพ์เราต้องพิมพ์เองเลยนะครับ twitter dot com พิมพ์ให้ถูกนะ แล้วกด go ไปเลยอ่าเราก็มาหน้า Twitter แบบนี้นะครับ ให้เข้าใช้งานเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ไม่ต้องเปิดแอป แล้วให้เรากดเข้าสู่ระบบได้เลย กรอกข้อมูลการเข้าสู่ระบบเรานั่นแหละ แล้วกรอกไปเลยนะครับ แล้วกรอก password นะครับ กรอก password เสร็จแล้วกดอ่านเสร็จสิ้นไปนะครับ กดเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย ตอนนี้เราเข้าสู่ระบบผ่านเว็บเบราว์เซอร์ Safari นะครับ เราไม่ได้เข้าผ่านแอปนะครับ แล้วกดเหมือนเดิมครับ เหมือนวิธีที่ผมสอนไป แล้วกดรูปโปรไฟล์เราเพื่อไปที่การตั้งค่าได้เลยอ่าตรงนี้ครับ การตั้งค่า โอเค เลื่อนลงมากดไปที่การตั้งค่า อ่า มาถึงหน้านี้ครับ เราก็ไปที่นี่ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะ ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยกดเข้าไปเรามาตรงนี้ครับ เนื้อหาที่คุณเห็นเรากดเข้าไปได้เลย เนี่ย ตอนนี้นะครับ มันแสดงให้เราสามารถติ๊กเพื่อแสดงเนื้อหาล่อแหลมได้แล้วครับ ก็คือตรงนี้เราก็ถ้าเราต้องการให้แสดงเรากดติ๊ก อ่า เป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ มันก็เป็นวิธีการเปิดการตั้งค่าให้ Twitter ของเรานะครับ แสดงเนื้อหาล่อแหลมแล้วนะครับ เพียงเท่านี้ครับ เราก็กดกลับไปได้เลย เราก็สามารถกดเปิดแอป แล้วก็เล่น Twitter ของเราโดยที่สามารถดูเนื้อหาล่อแหลมได้นะครับ ก็นี่ก็เป็นวิธีการตั้งค่าของ iPhone เราในการแสดงเนื้อหาล่อแหลมในบัญชี Twitter ของเรานะครับ ถ้าใครติดปัญหาอะไรก็สอบถามไว้ที่ใต้ช่อง PraTo Share ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ